อ้าว สวัสดีเหล่าผู้กล้าทุกคน วันนี้ก็มาอยู่กับผมเกรนยอสคุงนะครับผม สวันนี้ก็จะอธิบายเกี่ยวกับหอคอย ทุกๆอย่างนะครับว่ากฎเกณฑ์เป็นยังไงนะครับผม หอคอยนี้คือหอคอยอะไร หอคอยนี้มีชื่อว่าหอคอยสวรรค์นะครับผม ที่ถูกตั้งชื่อโดยผมเองนะ ส่วนระดับความยากก็ ถ้าเป็นคลิปล่าสุดก็อาจจะวุ่นวายนิดนึงนะครับผมว่าเป็นครั้งแรกก็มีคนป่วนนู่นนี่นู่นนั่นอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็อยากจะบอกว่าคนที่จะได้เข้าร่วมหอคอยอย่างแรกเลยนะครับผม ต้องเป็นเพื่อนในเกมของผมเท่านั้นนะครับ ที่จะสามารถเข้าแมปนี้ได้ ใช่แล้วครับผมต้องเป็นเพื่อนของผมในเกมนี้เท่านั้นนะ ส่วนวิธีที่จะให้ผมแบบรับเป็นเพื่อนก็ โผล่มาในเม้นต์บ่อยๆ เห็นจนจำได้ หรือไม่แน่ก็โผล่มาใน live stream นะครับบ่อยๆนะครับผม ทำตัวตีสนิทด้วย คุณก็จะได้เลื่อนขั้นจากท่านผู้ชมกลายเป็น เพื่อนในเกมผมนะครับผม แล้วหลังจากนั้นก็จะถูกเลื่อนขั้นไปอีกนะครับ ถ้าคุณทำตัวสนิทมากๆแบบสนิทกับผมแบบรู้นู่นรู้นี่อะไรอย่างนี้เล่นเกมด้วยกันบ่อยๆอะไรแบบไม่ต้อง live stream อะไรอย่างนู้นอย่างนี้ครับผม ก็จะถูกเลื่อนขั้นไปอยู่ในกลุ่มที่สามารถคุยและติดต่อกับผมได้นะครับ ใน Facebook นะครับผม ฟังไม่ผิด นั่นคือความจริง ส่วนวิธีการเข้าร่วมผมก็บอกไปแล้ว หอคอยนี้ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงปรับปรุงนะครับผม ตอนนี้คาดการไว้ว่าจะมีประมาณ 10 ชั้นขึ้นไปนะครับ ส่วนความยากก็จะปรับให้แบบ ซอฟต์ๆลงมาหน่อยพอที่จะแบบเล่นได้นะครับผม ใช่แล้ว แล้วมีอะไรอีกนะอ๋อส่วนไอเทมที่อยู่ 1 2 3 4 ตรงนี้นะครับผม คือไอเทมช่วยในการ ขึ้นหอคอยนี้ไปยันชั้นบนสุดเพื่อติดต่อผมและรับ Robux ทันทีนะครับผม อันแรกคือสปริงนี่นะ จะช่วยเพิ่มความสามารถในการเดินเร็วนะครับผม ตราบเท่าที่ยังใช้อยู่นะ ต่อไปอันที่2นะครับ ไฟฉายนะครับผม เพราะว่าหอคอยนี้ค่อนข้างมืดนะครับผม เลยต้องใช้ไฟฉายในการส่องทางบางทางนะ อย่างชั้นที่4เขาวงกตนะครับผม ก็ต้องใช้ไฟฉายนี้เพื่อส่องเพื่อได้เห็นทางต่อไปนะ อันนี้ก็จะเป็น boombox ก็จะช่วยแบบเปิดเพลงว่าไงดีแต่ว่าถ้าเปิดไปผมอาจจะติดลิขสิทธิ์ก็ได้ เพราะฉะนั้นผมจะปิดเสียงอันนี้ไว้ก็แล้วกันนะ ส่วนจะเปิดเพลงป่วนอะไรกันก็ตามสบายนะครับผม ส่วน4นี่คือของหลักเลยนะ คุณสามารถฆ่ากันได้ครับผม เมื่ออยู่ใกล้คุณก็หยิบดาบอันนี้ขึ้นมาแล้วก็แทงไปที่ตูดของศัตรูที่ยืนอยู่ข้างหน้าเลยนะครับ แล้วเขาก็จะเจ็บตูดแล้วก็ตายไปในที่สุดแล้วคุณก็จะกลายเป็น number one ทันทีนะ ถ้าคุณอยู่แบบแนวหน้านะ ใช่ แล้วก็ก่อนที่หอคอยจะเริ่มทุกคนต้องยืนอยู่ตรงนี้ห้ามไปไหน ถ้ามีคนเดินเกรียน ถึงแม้จะเป็นเพื่อนผมที่พยายามมาอย่างมากในการ คุยใน YouTube ติดต่อกับผมมาใน live stream หรือเป็นเพื่อนในเกม พูดไม่ฟัง หรือว่าตรงเนี้ยแล้วก็ตรงนี้นะครับ ห้ามฆ่ากันเล่นนะครับผม เดี๋ยวมันจะเกิดการแบบสงครามครั้งยิ่งใหญ่นะมันวุ่นวายนะครับผม แล้วก็ ห้าม เดินเข้าประตู ตรงนี้นะครับ จนกว่าผมจะบอกว่าเริ่มเกมแล้วเดินไปได้นะ พื้นที่ map ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม หอคอยก็จะสูงหน่อย ตอนนี้ก็ประมาณมี6ชั้นแล้วมั้ง ผมทำได้ประมาณ6ชั้นแล้วนะครับผม ส่วนผู้ชนะก็จะได้80 Robux ทันทีเลยนะครับผม ใน live stream เลยผมจะทำการให้ คนที่ชนะนะครับ โทรมาหาผมนะครับ แล้วก็บอกชื่อในเกมบอกรหัส แต่แน่นอนครับในนี้ไม่ได้ยินเพราะผมจะไม่เปิดให้นี้ได้ยินนะแน่หูแล้วก็คุยนะครับผม พอเติมเสร็จก็จะออกปั๊บ เรียบร้อยนะครับ คนที่ได้ก็สอบคนที่ได้ Robux มาแล้วนะครับ ทั้งมา live stream บ่อยรวมถึงเล่นหอคอยนี้ก็ชนะนะครับผม สามารถ พิมพ์ใต้นี้เลยนะครับว่าได้ Robux จริงหรือได้ Robux ไม่จริงอะไรก็แล้วแต่คนเลยนะครับผม แต่ผมก็ไม่ได้ เก็บรหัสใครนะผมก็ให้อะมันก็เป็นความสนุกอย่างหนึ่งนะสำหรับผมนะถือว่าสนุกมากนะสร้างหอคอยให้มีคนมาพิชิตนะถ้าผมเขียนสคริปต์เป็นนี่อาจจะเป็นแบบ ผจญภัยในโลกกว้างนะครับผมแล้วหอคอยนี้จะเปิดตามเวลาที่แบบผมจะเปิดนะคนชนะเข้าไปได้ก็จะได้ Robux แบบเยอะ เยอะแบบโคตรๆอะไรประมาณนี้ครั้งละ400 โลอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่น่าเสียดายที่ผมไม่มีความรู้มากพอที่จะเขียนสคริปต์หรืออะไรพวกนั้นนะก็ทำได้แค่สร้าง map โง่ๆ obby แล้วก็ให้ผ่านด่านโดยใช้แบบตัวแบบงองแงงงองแงงของพวกนี้นะถ้าเขียนสคริปต์เป็นไอเนี่ยอาจจะไม่มีแล้วซ้ำในวิ่งไว พูดดาบก็อาจจะเป็นดาบที่ผมสร้างเองอะไรประมาณนี้นะครับผมก็คลิปนี้ก็อธิบายเกี่ยวกับหอคอยนะครับผมประมาณนี้นะ ถ้าใครอยากเข้าร่วมก็ พยายามแล้วก็ฝึกฝนวิชามาในการกระโดด obby เข้าไว้นะครับผม แล้วไว้เจอกันใหม่ครับผม เย้